นะครับเดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องโฟมนะครับฝึกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะน้องโฟมมีใบขับขี่มาแล้วใช่ไหมแต่ไม่ได้ขับรถมานานนะครับน้องโฟมมาเรียนกับครูเพราะว่าพี่สาวเคยเรียนกับครูเนาะแล้วก็แนะนำให้น้องโฟมมาเรียนกับครูต่อนะโอเคครับซึ่งวันนี้เราจะมาฝึกขับรถเกียร์ออโต้กันนะเหยียบเบรกครับ ไปสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับไม่ต้องไปสุดนะถ้าเหยียบเบรกลงไปสุดเราจะเมื่อยนะครับเหยียบเบรกแล้วก็เข้าเกียร์ D ได้เลย โอเคนะครับเราจะตรงไปก่อนนะอ่าปล่อยเบรกครับค่อยๆปล่อยเบรกมานะครับเท้ายังอยู่ที่เบรกนะครับน้องโฟมนะยังไม่ให้ใช้คันเร่ง เดี๋ยวครูจะให้น้องโฟมเลี้ยวซ้ายข้างหน้าตรงแยกข้างหน้าที่มีร้านค้าอยู่นะเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวซ้ายตัวรถเราก็ต้องอยู่เลน ซ้ายนะครับโดยส่วนมากนะครับน้องโฟมนะเลี้ยวซ้ายเราต้องอยู่เลนซ้ายเว้นแต่ว่าทางขวาเนี่ยเขามีลูกศรที่พื้นว่าเลนทางขวามือเราเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายได้นะครับอันนี้คือเลี้ยวได้สองเลนนะแต่ ปกติแล้วเวลาเลี้ยวซ้ายก็อยากให้น้องโฟมอยู่เลนซ้ายช้าๆนิดนึงนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น นะครับอ่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกซ้ายนิดนึงนะครับนะครับฝึกมองกระจกนะเพราะในบางครั้งตามทางแยกต่างๆเนี่ย ทางซ้ายเนี่ยอาจจะมีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาโอเคนะครับน้องน้องเฟรมมองขวามีใครไหม อ่ามองข้างหน้ามีใครไหมครับเอาให้หน้ารถยื่นออกไปนิดนึงนะยื่นออกไปเลยแนวฟุตบาทนะครับแนวฟุตบาทด้านบนที่เราจะเลี้ยวนะอ่าเลี้ยวเลี้ยวได้เลยครับหมุนพวงมาลัยเลยนะครับโดยประมาณนะครับหมุนประมาณหนึ่งรอบก่อนถ้าไม่พออย่างนี้ถือว่าไม่พอเอาหมุนเพิ่มครับหมุนเพิ่ม อ่าแต่ถ้าเราเลี้ยวไปแล้วปุ๊บเนี่ยมีรถจอดข้างหน้าอยู่ใช่ไหมครับ อ่าคืนกลับก่อนคืนกลับก่อนครับคืนอ่าเราต้องเปลี่ยนเลนไปทางขวาใช่ไหมครับมองกระจกขวาครับน้องโฟมมีใครไหม อ่าไม่มีใครอ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาครับไม่มีใครเราต้องเปลี่ยนเลนไปทางขวานะเพราะว่ามีรถข้างหน้าจอดอยู่นะครับข้างหน้าก็ฝึกอยู่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราจะเปลี่ยนเลนมาอยู่เลนที่เท่าไหร่ สองโอเค นะครับอยู่เลนนี้เลย ตอนนี้น้องโฟมปล่อยเบรกหมดยัง ปล่อยเบรกออกมาหมดแล้วนะโอเคครับเนี่ยปล่อยเบรกหมดเลยเนี่ยความเร็วของรถก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเห็นว่าปลอดภัยนะครับเท้าขวาที่เราอยู่แป้นเบรกใช่ไหมน้องโฟมจะตวัดไปที่คันเร่งก็ได้โอเคตวัดไปที่แป้นคันเร่ง โอเคนะครับอ่าโอเคสลับมองข้างหน้าเลยนะใช้ใช้ปลายเท้านะครับใช้ปลายเท้านะครับตวัดไปที่แป้นคันเร่งนะเราจะไม่ยกทั้งเท้าไปที่ แป้นคันเร่งนะครับ เท้าขวาวางไว้ที่แป้นเบรกนะครับส้นเท้าขวานะครับอยู่ด้านล่างเวลาเราไปกดคันเร่งเราตวัดแต่ปลายเท้าไปที่แป้นคันเร่งเอาเปิดไฟเลี้ยวซ้าย โอเคนะครับมองกระจกซ้ายมีใครไหม ไม่มีฮะอ่าเท้าขวามาวางไว้ที่เบรกถูกต้องครับกดเบรกนิดนึง มองซ้ายซ้ำนะครับอีกทีหนึ่งไม่มีใครนะอ่าน้องโฟมมองทางขวา อ่ามองแยกทางซ้ายมีใครไหม อ่าปล่อยรถไหลให้หน้ารถยื่นออกไปนิดเดียวนะอ่าได้แล้วหมุนข้างในแล้วครับหมุนพอหมุนปุ๊บเรากลับไปมองขวาใหม่ก็ยังได้เลยมองขวานู้น อ่าโอเคนะมองข้างหน้าอ่าไม่พอเราเพิ่มนิดนึงถูกครับให้รถเข้ามาในเลนก่อนอ่าคืน ดีครับอ่าไปต่อเลย นะเดี๋ยวครูจะให้ น้องโฟมเลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้าน้องน้องโฟมเห็นรถคันสีขาวไกลๆไหม
ค่ะ
แยกนั้นเราจะไม่ไม่ไปถึงแยกนั้นนะเราจะมาแค่แยกใกล้ๆข้างหน้านี้
อ๋อ
นะครับเลยบ้านที่มี
อ๋อบ้าน
กำแพงสีขาวเนี่ยนิดนึงนะครับเห็นไหมเห็นซอยยัง
ค่ะ
โอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น อ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองหน่อยครับ
มองซ้าย
มองกระจกซ้ายทุกครั้งนะนะครับแถวๆนี้มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าครูอยากให้น้องโฟมฝึกมองกระจกซ้ายไว้เผื่อตามท้องถนนมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาเดี๋ยวจะเห็นนะ
ค่ะ
อ่ามองนั้นนะครับ ตรงนี้เรายังหมุนไม่ได้เห็นไหมเพราะหน้ารถเรายังอยู่ข้างในมากเลยถ้าเราหมุนตอนนี้นะโอกาสที่จะชนฟุตบาทสูงมากให้หน้ารถยื่นออกไปนิดนึงอ่ะได้ยัง
ได้แล้ว
อ่าหมุนครับหมุน อ่าโอเคนะอย่าเพิ่งหมุนเยอะนะครับประมาณโดยประมาณนะครับโดยประมาณรอบนึงก่อนถ้าไม่พอเราค่อยเติมที่หลังได้ถูกครับให้หน้ารถเข้ามาเลนยังยังไม่เข้ายังไม่เข้า อ่าเข้าแล้วคืนกลับอ่าให้หน้ารถเกือบเกือบจะตรงนะครับพอหน้ารถเกือบเกือบจะตรง น้องโฟมก็คืนมากลับ จังหวะที่น้องโฟมคืนมากลับเนี่ยรถก็จะค่อนข้างตรงพอดีเลย นะครับแต่ถ้าบางคนถามครูว่าครูหน้ารถตรงแล้วคืนกลับเลยได้ไหมบางทีหน้ารถตรงแล้วเราคืนกลับเนี่ยบางทีเรา คืนช้าไปจากเดิมหน้ารถเรา อาจจะตรงนะครับก็จะทำให้รถเอียงซ้ายเลยก็ได้นะครับเพราะนั้น ให้หน้ารถเกือบจะตรงนะเราก็คืนมากลับนะโอเคสุดทางข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวานะครับ น้องโฟมจะกดคันเร่งนิดนึงก็ได้นะถ้าเห็นว่ายังอยู่ไกล อ่าโอเคข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาตีลง อ้าวเปิดไฟเลี้ยวขวาต้องมองกระจก
ขวา
ขวาถูกต้องครับ อ่ะมองแยกทางขวามีใครไหม แยกทางซ้ายมีใครไหมเลี้ยวขวานะครับน้องโฟมนะให้หน้ารถเราออกไปมากกว่าเลี้ยวซ้ายโดยประมาณนะครับเรามองไม่เห็น ปลายกระโปรงนะรถเก๋งเนี่ยกับฝากระโปรงเรามองไม่เห็นเลยเรามองที่ปัดน้ำฝนเนี่ยให้ชี้ทะแยงลงไปประมาณครึ่งถนนอ่ามองขวาอีกที มองซ้ายอีกทีนะ อ่าประมาณครึ่งยัง
ครึ่งละ
อ่ะครึ่งแล้วหมุนขวาหนึ่งรอบโดยประมาณก่อนโอเคหนึ่งรอบนะเลี้ยวขวาเนี่ยตอนนี้เป็นถนนสี่เลนนะ เลี้ยวขวาเราจะต้องอยู่เลนที่สองเลนนี้อ่าขึ้นกลับเลยดีครับ คือเลี้ยวขวาเจอถนนสี่เลนนะ น้องโฟมจะต้องอยู่เลนที่สองคือเลนนี้
ค่ะ
นะครับ อ่าข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวาแยกข้างหน้านะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาตีลงเลี้ยวขวาต้องมองกระจก
อ๋อ
มีใครไหมครับ
ไม่มี
อ่าไม่มีนะสลับมองข้างหน้า ก่อนจะเลี้ยวขวา อีกครั้งหนึ่งเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะครับก่อนจะเลี้ยวขวาเนี่ยเรามองกระจกขวาข้างหนึ่งไม่มีใครนะแยกข้างในซอยที่เราจะเลี้ยวมีใครไหม
ไม่มีค่ะ
ข้างหน้ามีใครไหมอย่างครับอย่างหน้าเราต้องครึ่งถนนอีกนิดนึง
ครึ่ง
อ่าหมุนหนึ่งรอบก่อนอ่ามองในซอยเสร็จแล้วรีบมองหน้ารถอ่าอย่าเยอะไปเยอะไป อ่าคืนคืนอ่าเห็นไหมอันนี้คือเลี้ยวมาแล้วเจอถนนกี่เลน
สองเลน
สองเลนถ้าถนนสองเลนนะเราเลี้ยวขวามานะต้องอยู่เลนนี้เลนซ้ายนี้ก็คือเลนที่อยู่ริมฟุตบาทจะไปอยู่เลนขวามือนั้นได้ไหม
ไม่ได้
เพราะเป็นเลนที่เขาสวนมาแล้วโอเคนะครับโอเคนะถ้าเห็นว่าเดี๋ยวเราจะ เลี้ยวขวาตรงที่รถคันสีดำจอดนะโอเคถ้าเห็นว่าไกลน้องโฟมจะเร่งคันเร่งนิดนึงก็ยังได้นะครับ เล็กก่อนได้นิดเดียวพอนะครับแต่ก่อนที่จะเลี้ยวนะครับเท้าขวาต้องมาวางไว้ที่เบรกนะให้รถไหลไปช้าๆนะครับอ้าวเลี้ยวขวาครับเปิดไฟเลี้ยวขวามองกระจกขวาขยับรถออกมาทางขวานิดนึงนะครับเพราะว่ารถคันนี้ก็จอดริมถนนนะ
เลี้ยวขวาใช่ไหมคะ
โอเคกดเบรกให้กูนิดนึง นะครับโอเคมองแยกทางขวามองแยกทางซ้าย เอามองทางขวาอีกทีนึงนะครับได้ไหมหน้ารถประมาณขึ้นถนนยังอ่าได้แล้วหมุนครับอ่ามองในซอยก่อนแล้วรีบมองหน้ารถเลยเมื่อใดที่มือเราหมุนพวงมาลัยนะครับ
ค่ะ
เน้นมองหน้ารถไว้เยอะๆนะครับเพราะหน้ารถจะเป็นสิ่งที่บอกว่า จะมีอันตรายอยู่ข้างหน้าไหมนะครับถ้าหมุนไม่พอก็หมุนเพิ่มได้นะครับถ้าหมุนมากเกินไปจะไปเลนขวาแล้วก็ เคลื่อนพวงมาลัยกลับมาทางซ้ายนิดหน่อยก็ได้นะครับ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้านี้นะ เปิดไฟเลี้ยวขวามองกระจกไหนครับ โอเค กดเบรกนิดนึงครับอ่ามองฝั่งตรงข้ามไม่มีใครนะมองในซอยด้วย
ไม่มี
อ่าสลับมองข้างหน้าได้ยัง
ได้
หมุนหนึ่งรอบก่อนอย่าเพิ่งเยอะถ้าหมุนเยอะเกินไปอาจจะไปกินเลนฝั่งที่สวนมาก็ได้นะหมุนประมาณหนึ่งรอบเป็นทุนไว้ก่อนนะ ถ้าไม่พอค่อยหมุนเพิ่มได้นะครับในขณะที่น้องโฟมกำลังหมุนพวงมาลัยนะ จังหวะจังหวะที่หมุนพวงมาลัยนะมือจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ เวลาจบปุ๊บต้องมาจบที่เก้ากับ
สาม
สามนะครับมือจะหมุนยังไงก่อนก็ได้เอาที่เราถนัด นะครับเพราะว่าการเลี้ยวสำคัญนะ เอาที่เราถนัดที่เราคิดว่าเราสามารถควบคุมทิศทางรถได้ นะครับเอาตรงนั้นก่อน นะครับแต่จริงๆแล้วจะมีหลักการหมุนอยู่ที่น้องโฟมหมุนเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการหมุนแบบ hand over hand นะครับหรือจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าหมุนแบบคว่ำมือไขว้มือกันนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีการหมุนที่คนส่วนมากนิยมนะครับ กันในวิธีนี้นะโอเคข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับน้องโฟ อ่ากดเบรกนิดนึงนะมองกระจกซ้ายครับ อ่าต้องมองแยกทางไหนก่อนขวาโอเคมองแยกทางซ้ายมีใครไหมแต่ตอนนี้ทางซ้ายมีรถจอดอยู่เพราะนั้นเวลาเลี้ยวซ้ายจริงๆแล้วปกติเราต้องอยู่เลนซ้ายใช่ไหม แต่ถ้าตอนนี้มีรถกระบะเนี่ย จอดอยู่ทางด้านซ้ายน้องโฟมดูทางขวาถ้าทางขวาไม่มีใครมาเลยน้องโฟมเลี้ยวปุ๊บไปอยู่เลนที่สองได้เลยนะครับโอเคปล่อยรถไหลนะเอามองขวาซ้ายอีกทีให้แน่ใจไม่มีใครนะเอาหมุนเอามองขวาอีกทีนึง อ่าออกมาอยู่เลนขวาได้เลยนะครับ อ่าแต่โดยปกติแล้วเราเลี้ยวออกมาต้องอยู่เลน
ซ้าย
ซ้ายใช่ครับโอเคนะอ่าตอนนี้กลับไปอยู่เลนซ้ายมองกระจกซ้ายก่อนมีใครไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีใครนำรถเข้ามาอยู่เลนซ้ายได้นะครับเพราะว่าข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้าย จะเลี้ยวซ้ายก่อนที่เราจะเลี้ยวตัวรถก็ต้องอยู่เลน
ซ้าย
ถูกต้องเลย อ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรนะ อ่ะมองขวามีใครไหม ค่อยๆปล่อยรถไหลอ่าโอเค อ่าหมุน มองขวาอีกทีหนึ่งนู้นอ่าถ้าเห็นว่าเราเลี้ยวปุ๊บ มีรถอยู่เลนซ้ายใช่ไหม อ่าน้องน้องน้องโฟมอาจจะหยุดตรงนี้ก่อนอ่ะขึ้นมาอะไรกลับแล้วหยุดตรงนี้ก่อนสมมุตินะสมมุติว่าเราหยุดปุ๊บ บางทีเราอาจจะมองไม่ทันว่าเลนขวาที่เราจะไปตรงนี้มีรถมาเปล่าถ้าคิดว่าเรามองไม่ทันเราหยุดก่อน หยุดแล้วมองเพื่อความปลอดภัยมีใครไหมอ่ะมีใครไปครับปล่อยรถไหลขยับรถไปทาง ขวาได้เลย โอเคนะถ้าไม่ทันเราหยุดก่อนนะแต่ถ้าตาเราไวพอไม่มีใครปุ๊บเราตัดออกไปเลนสองก็ได้นะครับไม่เป็นไรถ้าคิดว่าสายตาไวไม่มีรถมาเลนที่สองที่เราจะตัดไปแน่นอนก็ไปได้เลยนะ โอเคอ่ะปลอดภัยเร่งคันเร่งนิดนึง ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะสลับกันอย่างนี้ครับน้องโฟมซ้ายทีขวาทีนะ ครับจะได้รู้วิธีในการเลี้ยวรถนะครับโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจก ซ้ายนะครับโอเคมีรถข้างหลังตามมาไม่เป็นไรอย่าไปพะวงนะครับมองทางขวามีใครไหมมองฝั่งนู้นมีใครจะเลี้ยวมาไหมไม่มีมองหน้ารถหมุนเลยหมุนครับ รถนี่มาแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งระวัง อ่าเห็นไหมเนี่ยต้นไม้บังก็ต้องระวัง นะครับเพราะนั้น ถ้ารถออกไปเร็วนะครับก็อันตรายนะครับเพราะนั้นเรารถเราไปช้าๆก่อน ครับต้นไม้บังป้ายโฆษณาบังรถที่บังตรงทางแยกเนี่ยต้องระวังเลย นะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ถูกต้องครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปก่อนนะครับ อ่ามองกระจกซ้ายมองฝั่งตรงข้ามมองในซอยนะรถยื่นออกไปนิดเดียว โอเคอาหมุนอ่าประมาณแค่นี้ก่อนเนาะไม่พอเราก็เติมโอเคนะเพราะนั้นถ้าน้องโฟมมองหน้ารถละน้องโฟมจะรู้เลยว่าเอ๊ะหมุนแค่นี้ไม่พอถ้าไม่พอก็เติมได้เนาะโอเคครับอ่ามองกระจกขวานะครับเราจะหลบกิ่งไม้นะครับ อ่ามองกระจกขวามีใครไหม อ่าไม่มีใครอยากออกไปทางขวานะครับหลบกิ่งไม้ตัวนี้หน่อยหนึ่งเนาะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราขับไปกิ่งไม้แห้งๆเนี่ยนะครับจะเป็นอันตรายต่อ สีรถมากเลยนะครับจะทำให้สีรถเป็นรอยได้นะ โอเคอ่ะพอหลบเสร็จปุ๊บอ่ะมองกระจกซ้ายอ่ะกลับเข้าไปเลนซ้ายเป็นเลน ที่เราจะต้องกลับเข้ามาใช่ไหมเมื่อกี้เราหลบหลบอะไรก็แล้วแต่พอหลบเสร็จก็ต้องกลับมาในเลนเดิมของเราอ่ะข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวากันนะครับโอเคเร่งคันเร่งนิดนึง อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวามองกระจกขวามีใครแซงขวาเราขึ้นมาไหม โดยปกติตามทางแยกเนี่ยนะครับจะไม่ คือจะแซงเนี่ย ขณะที่รถอยู่ทางแยกเนี่ยจะอันตรายนะครับแต่เราก็มองไว้นะครับแต่ว่าบางทีนะมอเตอร์ไซค์จะแซงขึ้นมาต้องระวังด้วย โอเคมองทางขวามีใครไหม ทางซ้ายล่ะ
ยัง
ค่อยๆปล่อยรถไหลนะอ้าวโอเคนะครับขวาซ้ายโอเคหน้ารถเครื่องแล้วหมุนเลยหนึ่งรอบแบบเป็นตัวไว้ก่อนนะเห็นไหมหนึ่งรอบเห็นไหมหน้ารถเราต้องอยู่เลนที่
สอง
ดีมากเอาขึ้นโอเคนี่เลนที่ถูกต้องคือเลนที่สองเลี้ยวขวามาเจอถนนสี่เลนต้องอยู่เลนที่สองปลอดภัยแล้วหนูจะกดคันเร่งนิดนึงก็ยังได้ อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาใหม่ อ่าเลี้ยวขวา
มองขวา
อ่ามองกระจกขวานะเลี้ยวขวาถ้าเป็นแยกที่มีรถจริงๆอะนะเป็นสี่แยกจริงๆนะ จะยากนะครับเพราะเลี้ยวขวาเราต้อง รถเรานะต้องข้ามถนนออกไปตัดเลนเขาออกไป นะออกมาอีกฝั่งหนึ่งเลยว่าง่ายๆนะอ่าแต่ตอนนี้บางคนบอกตอนนี้ก็ยัง ไม่ค่อยยากเพราะว่าไม่มีรถเลยก็ง่ายแต่ถ้ามีรถจริงๆอ่ะเลี้ยวขวาถือว่ายากเลยโอเคครับปลอดภัยและเร่งคันเร่งนิดนึง สุดทางเลี้ยวขวานะครับ อ่าช้าเจอทางแยกสำคัญที่สุดรถต้องช้าเนี่ยอ่าโอเคมา เข้าไปทางนู้นนะทางกีถ้าเขาสวนมาทางเรานี่ต้องระวังเลย โอเคโม พอหมุนเสร็จมองในซอยคันขาวสลับมองข้างหน้าด้วยอย่ามองคันขาวนานเกินเราต้องมองหน้ารถของเรา ถ้าเรามองหน้ารถเราเราก็จะบังคับหน้ารถเราได้ว่าหน้ารถเราควรจะมาทางซ้ายถ้าหน้ารถเราไปทางขวาก็จะไปเจอที่รถคันขาวสวนมาถูกไหมเพราะนั้นเวลาหมุนพวงมาลัยต้องเน้นมองที่หน้ารถเพื่อที่จะ บังคับหน้ารถเราจะบังคับหน้ารถเปิดไฟเลี้ยวขวาเราจะบังคับหน้ารถได้ก็คือเกิดจากการที่เราหมุนพวงมาลัยนั่นแหละถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อใดที่หมุนพวงมาลัย นะครับเมื่อนั้นเน้นมองทางหน้ารถไว้ให้มากๆอ่านี่คือเลี้ยวเจอกี่เลน
สองเลน
สองเลนก็ต้องมาอยู่เลนซ้ายนะถูกต้องเลยนะครับอาจจะออกไปทางขวาก็มองขวานะครับ ถ้าเปิดไฟเลี้ยวขวาได้ก็จะดีนะครับแต่ถ้าเปิดไม่ทันนะครับไม่เป็นไร นะครับ แต่ถ้าเปิดไว้จะดีกว่านะครับเป็นการฝึกบังคับบางคนบอกครูรถข้างหลังไม่มีจำเป็นต้องเปิดไฟด้วยไหมตอนที่เราเปลี่ยนเลนไปทางขวาครูว่าเปิดไว้ดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการฝึกนะครับ ฝึกการเปิดไฟเลี้ยวเวลาเปลี่ยนเลนนะครับ อ่าข้างหน้าเราเลี้ยวไหนเอ่ย เลี้ยวซ้ายเนาะอ่าสลับกันเมื่อกี้เราเลี้ยวขวาคราวนี้เราจะเลี้ยวซ้าย ช้าลงนิดนึงช้าลงนิดนึงโอเครถกระบะไปแล้วใช่ไหมเลี้ยวซ้ายต้องอยู่เลนไหน
เลนซ้าย
ถูกกับมองขวาซ้ำอีกทีนึงโอเคครับอ่าพอไหมไม่พอเติมนิดนึงเติมเพิ่มอีกนิดอ่าให้หน้ารถเข้ามาอยู่เลนซ้ายนี่คือเมื่อกี้รอบเมื่อกี้มีรถกระบะอยู่นี่คือถูกต้องเลยนี่คือการเลี้ยวซ้ายออกมาต้องอยู่เลนซ้ายเท่านั้นนะครับแต่ถ้าจังหวะที่เราเลี้ยวมามีรถจอดอยู่ตรงหัวมุมที่เราจะเลี้ยวนะครับเราจะเปลี่ยนเลนไปทางขวาก็ต้องมองรถทางขวาให้ปลอดภัยก่อนถ้ามองไม่ทันเราหยุดรอก่อนนะครับโอเคข้างหน้าเราเลี้ยวซ้ายกัน โอเคแยกทางขวามีใครไหมแยกข้างหน้ามีใครไหม อ่าได้ไหมครับได้แล้วนะอ่าหมุนเลยครับหน้ารถยืดไปนิดนึงหมุนเลยอ่าเสร็จแล้วก็มองขวาซ้ำอีกทีได้สลับมองข้างหน้าพอไหมไม่พอเพิ่ม เพิ่มเพิ่มก่อนอ่าเพิ่มมาก่อนเพิ่มมาก่อนอ่าคืนคืนอ่ามองขวามีใครไหมครับจะเปลี่ยนเลนก็ไปเลยอ่าเปิดไฟเลี้ยวได้ยิ่งดี ไม่แน่ใจเลี้ยวมาหยุดก่อนได้อย่างที่ครูบอกนะแต่ถ้าสายตาเราไวไม่มีใครอยู่เลนขวาปุ๊บเราไปได้ทันทีเลย ครับสำคัญมากๆขับรถเนี่ยนะครับ สำคัญมากๆคือสายตาเราเนี่ยต้องไว นะครับถ้าสายตาไวนะครูรับประกันได้เลยว่าอุบัติเหตุเนี่ยลดลงไปนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เพราะถ้าสายตาเราไวเราจะคาดคะเนได้แล้วนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาข้างหน้า เราจะต้องทำยังไงระวังยังไง เห็นว่าอันตรายเราหยุดไว้ก่อน เบรกไว้ก่อนโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ มองกระจกซ้ายไม่มีใครมองแยกขวา มองทางด้านนู้นเนี่ยต้นไม้บังนะต้องระวังนะครับ เพราะต้นไม้บังเนี่ยบางทีรถเข้ามาบางทีเรามองไม่เห็นนะ อ่า นะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวเท้าระวังไว้ที่เบรกก่อน นะครับถ้าเลี้ยวเสร็จแล้วปลอดภัยคืออะไรครบปุ๊บจะกดคันเร่งก็ได้ตอนนี้นะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย อ่าสวยเลยไหมนะเพราะนั้นรถเราไหลช้าๆใช่ไหมก่อนหน้าที่เราจะเลี้ยวเมื่อกี้ระวังน้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเข้าไปก่อน <laughs> อ่าไปเลยลูกอ่าโอเค ถ้าก่อนที่เราจะเลี้ยวเนี่ยรถเราช้าใช่ไหม พวงมาลัยจะเห็นเลยว่าเราไม่ต้องรีบคืนก็ได้ ใช่ไหมเพราะว่าเป็นจังหวะของเขาอยู่ว่ารถเราช้าๆพวงมาลัยจะค่อยๆคืนเราจะรู้จังหวะตรงนั้นเลย แต่ถ้ารถเราเลี้ยวออกไปเร็วพวงมาลัยต้องคืนไวขึ้นใช่ไหม แต่อันตรายถ้าคืนไม่ทันนี่อันตรายเลยเพราะนั้น สำคัญมากๆเลยก่อนที่จะเลี้ยวรถเราต้องช้า นะครับ ถ้าคืนอะไรไม่ทันจริงๆนะเบรกหยุด ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับถ้าคิดว่าคืนอะไรไม่ทันอ่านกนกน้อยนกน้อย เปิดไฟเลี้ยวขวาจ้า อ่ามองมองขวาแยกขวา แยกซ้ายล่ะ โอเคนะ คือการมองนะเราอย่ามองนานมองขวาปุ๊บแล้วรีบมองซ้าย อ่าแล้วก็มองขวาอีกทีแล้วก็มองหน้ารถอ่าแล้วหมุนประมาณโดยประมาณหนึ่งรอบก่อนนะการที่เราหมุนประมาณหนึ่งรอบนี่คือประมาณนะครับสายตาเราถ้าตาไม่ไวนะครับไม่ต้องมามองที่พวงมาลัยก็ได้แต่โดยประมาณไว้ก่อนหนึ่งรอบก่อน นะครับ ประมาณไว้ประมาณนั้นก่อนนะครับขาดเหลืออะไรเราก็เพิ่มเติมได้นะครับถ้ารอบนึงมากไปแล้วก็คลายพวงมาลัยกลับมานิดนึงถ้าหนึ่งรอบน้อยไปเราก็เพิ่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายเนี่ยหมุนหนึ่งรอบก่อนแต่แต่ การเลี้ยวขวานะครับจะเห็นว่า รัศมีในการเลี้ยวกว้างไหม กว้างการหมุนพวงมาลัยของการเลี้ยวขวานะจะหมุนน้อยกว่าเลี้ยวซ้าย
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าวงวงเลี้ยวอ่ะคือรัศมีเลี้ยวขวาเนี่ยมันกว้างนั้นเมื่อรัศมีกว้างหรือวงเลี้ยวกว้างๆพวงมาลัยจะหมุนได้น้อย แต่เลี้ยวซ้ายเนี่ยวงเลี้ยวแคบไหมรัศมีแคบไหมเพราะนั้นเลี้ยวซ้ายเราจะหมุนพวงมาลัยมากกว่าเลี้ยวขวาสมมตินะเลี้ยวซ้ายหนึ่งรอบครึ่งสมมตินะประมาณนะหนึ่งรอบครึ่งหรือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ก็ได้ เลี้ยวซ้าย หมุนประมาณแต่เลี้ยวขวาประมาณรอบหนึ่งหรืออาจจะไม่ถึงรอบก็ได้ อยู่ที่รัศมีอยู่ที่มุมในการที่เลี้ยวออกไป อ่าวันนั้นสรุปก็คือเลี้ยวขวาจะหมุนพวงมาลัยน้อยกว่าเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ มีใครไหมอ่า อ่ามองหน้ารถอ่าหมุนอ่ามองท่อสีเหลืองด้วย คืนอ่าดีมากเลยเห็นไหม พวงมาลัยเราค่อยๆคืนนะเพราะรถเราไหลช้าพวงมาลัยค่อยๆคืนได้ ปลอดภัยแล้วถึงจะเร่งได้อ่าเลี้ยวขวาข้างหน้าใหม่
ข้างในเหรอคะ
จ้าข้างหน้าตรงนี้แหละ สลับกันอย่างนี้นะถ้าเรารู้วิธีเลี้ยว นะครับขับรถทางตรงได้รู้วิธีเลี้ยวก็ พอจะขับรถได้แหละ นะครับ อ่าโอเคครับปลอดภัยเรื่องคันเร่งนิดนึงได้โอเคนะหลบกิ่งไม้ให้ครูหน่อยนึง อ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะเข้าซ้ายก็มองซ้ายกลับมาในเลนเดิมถูกต้องครับ
นี่เนี่ย
เลี้ยวซ้ายเมื่อกี้เราเลี้ยวขวาใช่ไหมอ่าคราวนี้เราเลี้ยวซ้าย อ่ามองขวาอีกทีนะอ่ามองซ้ายอีกทีหนึ่งได้ หน้ารถเข้ามาในเลนก่อนอ่าขึ้นดีครับปลอดภัยแล้วกดคันเร่งได้ อ่ะเลี้ยวข้างหน้าใหม่ อ่ะดูให้ทั่วๆเราต้องมองด้านไหนก่อนเพราะขวานี่เขาจะมาใกล้ตัวเราก่อนทางด้านอื่นนะครับด้านขวานะครับขับมานะอ่าโอเคหยุดแค่นี้ก่อนหยุดแค่นี้ก่อนจังหวะนี้ครูไม่อยากให้สวนไปเห็นไหมเขาเปิดไฟมาเห็นไหม อ่าครูไม่อยากให้สวนไปนะครับถ้าสวนไปแล้วมันจะยากขึ้นโอเคนะอย่างนี้ปลอดภัยกว่าเนาะโอเคมองกระจกขวาไม่มีใคร อ่ะข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับ เนี่ยตรงนี้ถ้าเรามองจากตรงนี้ใช่ไหมเราก็อาจจะเห็นได้ชัดขึ้นใช่เพราะว่า เขาตัด ต้นไม้นะครับตัดหญ้าแต่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ตัดตรงตรงมุมพอดีเลยเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ อ่าเดี๋ยวอ่าเขาเลี้ยวไปทางด้านนู้นใช่ไหมเมื่อกี้ครูเห็นไฟเนี่ยไฟเขาเลี้ยวไปทางด้านซ้ายเราก็ให้เขาไปก่อนอ่าพอเขาเลี้ยวออกไปปุ๊บเราก็ เลี้ยวได้นะครับหมุนประมาณรอบนึงก่อนนะโอเคเป็นทุนไว้ก่อนว่าไม่พอก็เติมนิดหนึ่งได้ อ่าดีมากครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายแล้วอ่าครับรอบนี้เราต้องเลี้ยวขวา ช้าช้าช้าๆอ่าขวาอ่าอ่าคราวนี้เขาไม่ได้เปิดไฟแต่ว่าเขาตรง เห็นนะเปิดรถไหลมองขวาอีกทีนึงมองซ้ายอีกทีนึงระวังมอเตอร์ไซค์ทางขวามานั่นเห็นยัง อ่ามองซ้ายอีกทีนึงมีใครไหมอ่ามีใครนะขวาไม่มีนะมองขึ้นถนนแล้วหมุนหนึ่งรอบก่อนโอเคเขาเลยแค่นั้นก่อนไม่พอเติมนิดนึงได้ ดีครับอ่าเลี้ยวขวาข้างหน้านะ เนี่ยแถวเนี้ยวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ใช่ไหมเนี่ยแถวเนี้ยจะมีการฝึกขับรถเยอะเลย นะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์ก็ว่างๆกันนะครับแถวนี้ก็หลายคันนะอ่าเราเขาเขาจะมาพุ่งหาเราต้องระวังด้วย แถวนี้นะ โรงเรียนขับรถก็มาฝึกแถวนี้หลายโรงเรียนเหมือนกันนะ อ่าคันนี้เขาจอดใช่ไหมอ่าจะออกขวาใช่ไหมครับอ่าออกขวาดูให้ปลอดภัยก่อนนะแล้วค่อยขยับออกมาทางขวาอ่าปลอดภัยแล้วกดคันเร่งนิดนึงได้ ตรงไปสุดทาง
ค่ะ
ใช่ตรงไปสุดทางครับสุดทางข้างหน้าแล้วเราจะเลี้ยวขวานะอ่าปิดไฟเลี้ยวซ้ายไปอ่าตรงสุดทางเราจะเลี้ยวขวา อ่ามองหน้ารถโอเคพอไหมไม่พอเติมนิดหน่อยได้โอเคขึ้นเลย อ่าข้างหน้าเราเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เราเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เรามาอยู่เลนซ้ายก่อนนะเราอยู่เลนซ้ายก่อนเอาขึ้นมาได้กลับก่อนขึ้นมาให้กลับก่อนเราอยู่เลนนี้ก่อน ดูเขานิดนึงที่อ่าแบบปิดไฟเลี้ยวปิดไฟเลี้ยวปิดไฟเลี้ยวอ่าให้เขาไปก่อนอ่าเอาละ โอเคเขาพ้นเราแล้วใช่ไหมเราก็เปิดไฟเลี้ยวใหม่ได้เมื่อกี้ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเนี่ย เป็นจังหวะที่เขากำลังจะ มาทางขวาเราพอดีเลยจะอันตรายครูก็เลยให้ปิดไฟเลี้ยวไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวแยกข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับพอเราเลี้ยวซ้ายนะครับน้องโฟมนะพอเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราไปจอดตรงร่มไม้ตรงนั้นเลยนะครับก็ อ่าโอเคจะเข้าซ้ายมองซ้ายก่อน เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บอ่านะครับก็ จอดนะแต่ว่าอย่ามาจอดใกล้ทางแยกมากเลยทางแยกไปนิดนึงนะครับเพราะการจอดใกล้ทางแยกเดี๋ยวใครที่เขาจะเลี้ยวออกจากซอยเนี่ย นะครับจะอันตรายสำหรับเขานะ โอเค อ่ามองขวา มีใครไหมอ่าไม่มีใคร กดเบรกนิดนึงแล้วหมุน หมุนครับ อ่า แล้วไปจอดตรงไกลๆนิดนึง อย่าใกล้ทางแยกมาก อ่า ไปครับไกลๆตรงนู้นหน่อยเนอะอ่าล่มๆไกลๆตรงนู้นหน่อยเนอะโอเค อ่า อีกนิดนึงไปนิดนึงได้ อ่า โอเคพอครับ หยุด อ่า โอเคนะ เข้าเกียร์ N ถ้าเข้าเกียร์ N แล้วกลัวรถไหลให้ดึง ถูกต้องครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวครูขอจบคลิปในการฝึกน้องโฟมนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเพียงแค่นี้นะ เพื่อนๆมือใหม่ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วจะลองไปฝึกดูก็ได้นะครับ สวัสดีครับ